สวัสดีทุกคน พี่ๆทุกคนนะคะ ก็คือมื้อนี้น้องนุ่นกาสิมาต่อหัวข้อที่ตอนที่น้องนุ่นเข้ามาไทยแรกๆอ่าก็คือน้องนุ่นเข้ามาเอ่อตอนที่อิหยังอะเมื่อวานมื้อนั้นน้องนุ่นเล่าฮอดไสล่ะอืมเล่าฮอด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 เล่าถึงถึงตอนที่นุ่นนั่งรถที่มุกดาหารเนาะแล้วก็เข้ามาประเทศไทย เข้ามาประเทศไทยไปมุกดาหารจากมุกดาหารมาถึงหมอชิตตอนประมาณกี่ทุ่มสามตอนประมาณกี่ทุ่มดีเออสามทุ่มแม่แล้วตอนประมาณสามทุ่มแล้วจ้ะก็คือตอนที่น้องนนท์มาตอนประมาณถึงที่ประเทศไทยประมาณสามทุ่มครึ่งจะเข้าสี่ทุ่มเลยแล้วจ้ะแล้วก็มีพี่สาวมารับถึงหมอชิตเรียบร้อยแล้วหนูก็โทรหาพี่สาวให้พี่สาวมารับหนูเพราะว่าพี่สาวไม่อยากให้เดินทางไปไปคนเดียวกลัวแบบเออกลัวคนไทยหลอกอะไรประมาณเนี้ยกลัวแท็กซี่หลอกเอาตังค์เราก็เลยแบบไม่กล้าไปคนเดียวก็เลยรอที่หมอชิตให้พี่สาวมาให้พี่สาวมามารับแล้วก็ให้พี่สาวมารับแล้วก็แล้วก็นั่งรถแท็กซี่พอดีพี่สาวมาหนูก็แบบเออก็ไปบ้านพี่สาวนั่งรถแท็กซี่นั่งรถแท็กซี่อหย่างอืมใช่นั่งรถแท็กซี่แหละพอดีพี่สาวเรียกรถก็เลยนั่งรถแท็กซี่ไปตอนนั้นรู้สึกว่าแบบบ่เมารถเดะปกติหนูจะเป็นคนเมารถนะแต่รู้สึกแบบบ่เมารถแบบเข้ามาที่ประเทศไทยแบบตื่นเต้นแรงอะเออตื่นเต้นจนแบบเห็นตึกเห็นอิหยังแล้วแบบเฮ้ยคิดในใจเขาคือสร้างสูงแท้เขาคือสร้างตึกสูงแท้มันคือแบบมันคือบ่อิหยังอะคือบ่มันคือบ่ล้มลงมันจะบ่ล้มลงหรออิหยังประมาณนี้แบบกลัวมันถล่มลงอะไรประมาณนี้ความคิดของหนูอะพี่ <laughs> อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปนั่งรถไปถึงห้องพี่สาวถึงห้องพี่สาวได้ประมาณอืมก็นานอยู่นะจากหมอชิตแล้วก็ตอนนั้นก็อยู่ห้องพี่สาวประมาณได้ ได้เดือนหนึ่ง ไม่ ไม่ใช่ ได้ ได้คืนหนึ่ง คืนที่สอง คืนหนึ่ง น่าจะคืนหนึ่งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็คืนที่สอง วันที่ ได้คืนนอนคืนหนึ่ง แล้วก็วันที่สองก็ไปดูงาน ก็คือไปดูงาน ตอนที่หนูไปดูงานก็ เจ้านายก็ใจดีอยู่ด้วยล่ะ เห็นแบบเห็น เห็นครั้งแรก เห็นคนไทยครั้งแรกเนี่ยแบบเนี้ย เขาใจดีแบบ เขาก็ถามเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย ก็คือแรกๆก็ทำงานในบ้าน ก็คือเข้ามาก็ยังบ่รู้จักอิหยังไง ก็เลยต้องแบบเฮ็ดงานแม่บ้านก่อน ก็เลย เอาข้าวของ เอาข้าวของไป ไป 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 ไปที่บ้านเจ้านายที่หนูจะทำงาน ไปเอาข้าวของ ไปเอาข้าวของไปบ้านเจ้านายที่หนูจะทำงาน แล้วก็ แล้วก็ทำงานอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็มีหมาด้วยนะ บ้านหนู บ้านที่เจ้านายเก่าหนูอะ มีหมาด้วย หนูก็ทำงานอยู่เขา พี่แดงก็ไปส่งหนู แล้วก็ไปดูงานให้ด้วย แล้วก็ไปเซ็นใบสมัครงานอะไรประมาณนี้แหละ ตอนเข้ามาไทยแรกๆหนูก็ไม่รู้อะไรนะ ขนาดแบบว่า แบบว่าขนาด ขนาดหนูแบบเห็นคนไทยครั้งแรกอย่างประมาณเนี้ย คือหนูคิดในใจ หนูต้องวันหนึ่งอะหนูต้องสวัสดีเขาจะกี่ครั้ง เห็นหน้า <laughs> เห็นหน้าแล้วแบบต้องสวัสดีตลอดเลยไหม หรือว่าจั่งใด แบบน้องแบบงงมากตอนเนี้ย นี่แหละคือแบบตอนหนูมาไทยแรกๆอะ หนูบ่รู้หยังเลยเดะแบบหนูต้องสวัสดีเขากี่ครั้ง หนูก็เออนั่นน่ะดิ ก็เลยโทรหาพี่ โทรหาพี่สาว พี่แตงหรือว่าพี่ดายนี่แหละ โทรหา ก็เลยแบบถามว่า คือแบบเราต้องสวัสดีเขากี่ครั้งวันหนึ่ง พี่สาวก็เลยบอกว่า วันครั้งแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ถ้าเห็นหน้าเขาบ่อยๆก็แบบเออแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ประมาณนี้ แล้วก็ตกใจแล้วแบบไม่เคยไม่เคยแบบเออสวัสดีค่ะ หรือว่าต้องสวัสดีอีกรอบไหมประมาณนี้ นอนทีแรก นอนคืนแรกนอนไม่หลับเด้อ แบบคิดฮอดบ้านเลย แบบรู้สึกว่าคิดฮอดบ้านแรงแรง ตอน อั่น เข้ามาแรก ตอนเฮ็ดงานบ้านคิดฮอดบ้าน ไห้เดะล่ะ น้องนุ่นไห้แบบนอนแล้วก็ไห้นำ ไห้คิดเห็นพ่อเห็นแม่ แล้วก็เบิ่งรูปพ่อ เบิ่งรูปพ่อรูปแม่แล้วไห้ กว่าน้องนุ่นสิตั้งตัวได้แบบจนเข้มแข็งจนมาฮอดวันนี้ก็ไม่ง่ายเด้อจ้ะ ก็ไม่ได้ง่าย ก็คือไม่ได้ง่ายเลยจ้า ก็จะมาแบบ เออ เข้มแข็งทุกวันนี้แบบ คือตอนนั้นยังอายุสิบเจ็ดอยู่เลย แล้วก็แบบมาประเทศไทยก็คิด มาคนเดียวเนาะ ก็คิดดิ คิดแบบคิดถึงพ่อแม่ ตอนแรกนอน นอนไม่ค่อยหลับหรอก นอนร้องไห้ แบบยิ่งแบบค่ำๆ ยิ่งแบบค่ำๆอหย่างแบบนี้ แฮ่งแบบคิดฮอดพ่อกับแม่แรงแรงแบบ ตอนแลงหั้นนะ แบบตอนแลงอะ ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกแล้วก็เห็นตะเว็นอิหยังประ เห็นตะวันอิหยังประมาณเนี้ย คิดฮอด ยิ่งคิดฮอดแบบบ่รู้สิบอกจั่งใดอะ คือแบบคิดฮอด หนูคิดตอนใดหนูก็แบบร้องไห้ออกมา แบบหนูคิดแบบ เออ คิดแล้วก็น้ำตามันก็ไหลออกแบบ <laughs> จะบางครั้งแบบเออ เจ้านายอะ เจ้านายมอง มอง มองหนูใช่ไหม เอ้ย นุ่นเป็นอะไร ทำไมถึงร้องไห้ อะไรประมาณนี้ หนูก็แบบไม่มองหน้า ไม่ได้มองหน้าใคร แล้วก็เข้าไปนอน หนูร้องไห้บ่อยมากตอนมาแรกๆอะ ร้องไห้แบบกลางคืนอหย่างประมาณนี้ใช่ไหมแบบจะมักร้องไห้ตอนกลางคืน ตอนนั้นแบบก็แบบรู้สึกคิดในใจว่าแบบต้องตั้งใจหาเงินอหย่างประมาณเนี้ย แบบบ่ค่อยบ่กล้าโทรหาพ่อแม่เลยแบบได้ยินเสียงแล้วแบบน้ำตามันสิออกตลอดเวลาพี่ๆได้ยินเสียงแล้วแบบน้ำตามันจะออกอะซึมออกมา เรื่องราวของน้องนุ่นก็มีเท่านี้แหละ ก็คือแบบว่านั่นแหละ มาประเทศไทยแรกๆมันก็คิดฮอดบ้าน แล้วก็กลัวนู่นกลัวนี่แบบไปไสก็แบบหลงทางไปเบิด ไปไสก็แบบบ่กล้าไปบ่กล้าออกไปไส อยู่แต่ในบ้าน แต่เจ้านายใจดีแรงก็แบบคนไทยอะใจดีแรงแรงแบบเขาก็แนะนำว่าน้องนุ่นแบบน้องต้องสู้ๆนะ แบบตั้งใจหาเงินนะ ตั้งใจเก็บเงินประมาณเนี้ย คือแบบเขาเจ้าแบบใจดีแรงแบบ แล้วมันก็แบบ เฮ้ย แบบคนไทยเขาใจดีนะ ประมาณแบบคนไทยเขาใจดีนะ แบบเขาแนะนำนู่นนี่นั่น อิหยังแบบที่บ่ดีอิหยังประมาณเนี้ย เขาก็แบบแนะนำเรา แต่หนูก็ ก็จะเข้มแข็งมาได้ทุกวันนี้ก็บ่ง่ายเนาะจ้ะ แบบมันก็ผ่านเรื่องอิหยังมาหลายหลายอย่าง แต่เพิ่นก็ดุไหม แต่เพิ่นก็ด่าไหม แบบ เออ แบบเพิ่นก็ไม่ เพิ่นบ่ได้ด่านะ แบบคนไทยแบบเพิ่นสอนงานเราอิหยังประมาณเนี้ย เพิ่นบ่ได้ด่า แค่เพิ่นบอกเราแบบว่าแค่เราบ่รู้อะ เพิ่นก็บอกเรา บอก บางเทื่ออาจจะใช้คำรุนแรง แต่แบบเพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจดอก มันก็ เพิ่นก็เผลอเว้า